เป็นตำรวจครับผมขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่มีป้ายทะเบียน ตำรวจหรือยามไม่รู้นะครับผม ดูนะครับ ตำรวจนะครับเนี่ยไม่มีมีปืนนะมีปืน มีอาวุธขับรถไม่มีไม่ได้ปิดป้ายทะเบียนมอเตอร์ไซค์ ใช่ไหมครับผม ดูว่าตำรวจไทย จะเป็นชาวบ้านขับรถไม่ติดป้ายทะเบียนจะออกใบสั่งจับเขา แล้วตัวเองดูดิ มัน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 ใช่ไหมครับผมมันใช่ไหม ตำรวจหรือยามไม่รู้ครับผม ไม่จะเป็นตำรวจเนาะมีปืนเนาะยามคงไม่พกปืนหรอกเนาะ นะครับดูครับผม ตำรวจเมืองไทย นะครับ พอดีขับรถมาส่งของลูกค้าเจอพอดีเลยตำรวจที่ไหนไม่รู้ อยู่โคราชครับผมอยู่โคราช ดูก่อนแล้วกัน ตำรวจเมืองไทย สมควรปฏิรูปองค์กรนี้ไหมครับผม จับชาวบ้านตัวเองทำให้ถูกกฎหมายตัวเอง เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับประชาชน เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับชาวบ้าน จับคนอื่นได้ตัวเองทำผิดกฎหมายตัวเอง
ไลฟ์สดเลยนะ
อืม ให้เป็นตำรวจจหสภจหโคราชนี่นะมั้ง เพราะเขตนี้เป็นเขต จห ตำบลจห เรื่องรถใครมาขี่รถตัวเองไหมรถอะไรรถใครรถรถรถใครรถรถยึดรถอะไรมาขี่หรือไง หรือไง ไม่เข้าใจ มันน่าตบกระบาลจริงเลย ไปแล้ว ไปนู่น